เออคอยสิเว้าพื้นคอมเมนต์อันเพิ่นเม่นมาเพิ่นบอกว่าระดับนี้เราไม่ต้องทำงานหรอกเพิ่นว่านะนั่งกินนอนกินก็สบายอยู่แล้ว ไปทำงานมันลำบากเพิ่นว่านะเออไอ้ยังก็นอนไอ้ยังก็ยกขาหน้า ยกขาหน้า เดี๋ยวเงินก็ลอยมาแล้วเฮ็ดอะไรยกขาหน้ากูไม่เข้าใจ คืออะไรล่ะคะพี่น้อง มันบอกว่ายกขาหน้าเงินก็ลอยมาเองมันว่านะแม่นซะบอกมันเคยไปยกยกจุใส่ ยกแนวใดบ้างขอยสิยกลงเบิ่งพี่น้องโอ้ยเงินคือบ่ลอยมาโอ้ยลอยมาให้กูแน่เงินเลย ยกนั่นนี่สะบอกพี่น้องยกขาหน้าหรือว่าเฮ็ดแนวใดคำว่ายกขาหน้านี่บอกข่อยบ่ฮู้จักเด้อพี่น้องข่อยบ่เคย อยู่มาซื้อยกขาหน้าก็เงินสิลอยมาเองว่าซั่นมันแนะนำข่อยแหมเออตายแล้วพ่อใหญ่เพชรเจ้าเคยบ่ยกขาหน้าแล้วเงินลอยมา
มันบัวแล้วก็อีมีแต่อีพิมพ์หมดแล้ว
เนาะ
เออ
มาสร้างว่าแท้ ระดับนี่แหละระดับอันเฮ็ดงานอันนี้แหละมือคนทุกข์คนยากนี่มือเฮ็ดงานหนักได้นี่นี่แหละเฮ็ดได้เบิดนี่สิบอกว่าหายมืออันนี้ค่ะงานหนักงานเบาเราจะจากไปหารับจ้างดำนา <laughs> มันก็คงไม่ใช่แนวของฉันนะบ้างอะรับอันเฮ็ดงานอันนี้แหละมือคนทุกข์คนยากนี่มือเฮ็ดงานหนักได้นี่นี่แหละเฮ็ดได้เบิดนี่สิบอกว่าหายมืออันนี้ค่ะงานหนักงานเบาทำได้หมดเออขอแต่ว่า เราจะจากไปหารับจ้างดำนา <laughs> มันก็คงไม่ใช่แนวของฉันนะบ้างอ่ะ เออ ฉันก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ ถึงฉันสิขี้ทุกข์ฉันก็บ่เคยแบบ สิไปอันรับจ้างดำนาดอกคอยนะเฮ็ดได้เบิดงานแบกงานหามพี่น้องเอ้ยขอแต่ว่ามีงานเฮ็ดขอให้คนสู่ชีวิต
อืม
เราจะจากไปหารับจ้างดำนา <laughs> มันก็คงไม่ใช่แนวของฉันนะบ้างอ่ะคนที่มันมาเว้าใส่ข่อยนี่นะงะคาเงินก็ลอยมาแล้วนี่ เออเฮ้อเฮ้อกูก็บ่เคยเด้องะคาซื่อๆเงินสิลอยมา อืม มันลอยมาอีหลีบ่กูอยากเฮ็ดดอกหางะมองหันมองนี่
อ๋องานขายเข้าใจแล้วเพิ่นเว้าอันนั้นเพิ่นเว้าให้ไปว่าง่ายๆถ้าไปขายบริการอ๋องานขายเข้าใจแล้วเพิ่นเว้าอันนั้นเพิ่นเว้าให้ไปว่าง่ายๆถ้าไปขายบริการ
โอ้ย ขายบริการกระเบิกสารรูปเนี่ยเนาะก่อนที่แนะนำก็ได้
เอางานขานี่
คนขายโอ้ย ขายบริการกระเบิกสารรูปเนี่ยเนาะก่อนที่แนะนำก็ได้
เอางานขานี่
คนขายโอ้ย ขายบริการกระเบิกสารรูปเนี่ยเนาะก่อนที่แนะนำก็ได้
เอางานขานี่
คนขาย สบายดีค่ะเมื่อแม่มีผมเห็นก่อน
มันเข้าไปหลายหลายปานที่กินมันซักมากเพื่อน้องมนต์เนี่ยมันเข้าไปหลายหลายปานที่กินมันซักมากเพื่อน้องมนต์เนี่ยมันเข้าไปหลายหลายปานที่กินมันซักมากเพื่อน้องมนต์เนี่ย
แม่ให้คนกินนะเด้อ
เออแบงค์เมื่อกี้
เอาน้ำมาให้กินด้วย
ขึ้นมาเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แซ่บหน่อยแม่ให้คนกินนะเด้อ
เออแบงค์เมื่อกี้
เอาน้ำมาให้กินด้วย
ขึ้นมาเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
แซ่บหน่อย.